สวัสดีครับ ผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับ ครับผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับมินิกับชิมาไทยนะครับ พอผมย้อนกว่านี้นะครับ หลังจากที่เอาไปไว้ศาลาได้วันสองวันหรือเปล่านะครับ ก็จะมาโยนใส่เป็นวิธีการนะครับ เพื่อไล่อย่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะอย่างนี้ว่าเพื่อการไล่ยังว่า ไล่ทิ้งชั่วร้าย เอา นะครับเนี่ย พิธีโบราณนะครับเนี่ย อืม นะครับ
ตัวมันมัน ทำพูด ทำด้วยลำด้วย
บักหน่อยจิตเสด็จว่าดีแต่เมื่อกี้ <laughs> ฝานมันเอาหัวจุ่มเข้าไปในผ้าห่มแล้วว่ะ นี่คือแจ็ครอบนะว่า <laughs> ยังว่า วันนอนละโลยังไม่ฟื้นนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย เป็นประเพณีสมัยเก่านะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใส่ซอกคอยอุดรด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถึงเสือจะเลยสักคะแนนก็แพ้ช้างนะเพราะช้างเหยียบนะครับ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กอุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแป้ว
อ๋อ
ปิดกากบาท